สวัสดีค่ะพี่น้องตอนนี้แม่น้อยซื้อบักนัดมาแล้วนะคะ หั่นค่ะ ส่วนหนึ่งสิตำนะคะส่วนหนึ่งเสียไปปรุงปลาแดกนะคะ ปลาแดกที่เราเฮ็ดไว้นะคะ แม่น้อยซื้อแบบนี้ค่ะกึ่งสุกกึ่งดิบนะคะ ประมาณเฮิมเฮิมแหน่จักหน่อยออกดิบนะคะมันจะมีรสเปรี้ยว เวลาเราไปหมักปลาแดกมันสิแซ่บนะคะปลาแดกเราสิเนื้อแดงนะคะเนื้อแดงสวยใส นี่ค่ะปอกไปเลยนะคะ ก้นสิโต๊ะมันสิเต้นแน่เด้อค่ะพี่น้องเพราะว่า แม่น้อยหั่น มันสะเทือนนะคะ นี่ค่ะ หั่นแล้วก็เอาตามันออกปอกแล้วเอาตามันออกนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงปลาร้ากันเลยนะคะ เอา ตัวสีเขียวๆมันออกนะคะ นี่ค่ะตามันก็ออก เขาใส่ลงไปแล้วปลาแดกเขามันสิงามสิหอมสินัวไปอีกแบบนึงนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยไปเอายกกระป๋องปลาแดกมาปรุงให้พี่น้องเบิ่งเลยนะคะสำหรับการแปลงปลาร้า นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หั่นผ่าครึ่ง เขาสิเอาแกนมันนำนะคะเอาติดแกนนิดนึง มีเนื้อหน่อยนึงแล้วก็ติดแกนหน่อยนึงนะคะประมาณประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้กึ่งติดแกนเห็นไหมคะกึ่งติดแกนกึ่งมีเนื้อใส่ในมันนะคะ เขาก็สิเอาประมาณนี้ ส่วนเนื้อมันเอาไปผัดได้นะคะผัดใส่หมูใส่หยังได้นะคะพี่น้องอร่อยเหมือนกันค่ะ เอาเนื้อไว้กินตัวแกนเขาก็เอามาเฮ็ดปรุงปลาร้าแม่น้อยเฮ็ดให้เบิ่งประมาณนี้เดี๋ยวพี่น้องสิถามกันอีกว่าใส่อะไรประมาณไหนนะคะก็สิหั่นประมาณนี้นะคะ อืม ประมาณหนึ่งนิ้วเฮานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ไปยกปลาแดกมาบัดนี้รอแป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้จะมาทำ แป้งปลาแดกหรือว่าปรุง <coughs> แป้งปลาแดกหรือว่าปรุงปลาแดกนะคะนี่คือปลาร้าที่แม่น้อยเฮ็ดเองนะคะเป็นแล้วนะจ๊ะเป็นแล้วนี่ค่ะ ปลาร้าที่เราทำนะคะ ข้าวกระสิเขย่ามันนะคะ เขย่าขยับมันนะคะให้มันปนกันก่อนนะคะแล้วก็จะตักน้ำมันออกมาจักหน่อยนะคะ อันนี้แม่น้อยเอา เอาปลาแดกที่เป็นกระปุกมาใส่น้ำนะคะปลาแดกเอ่อปลากระดีนะคะ เดี๋ยวนะแม่น้อยสิคนให้เบิ่ง หอมหวนไปทั่วทั่วทั่วบ้านเลยนะคะนี่ ใส่ปลาแดกปลากระดีลงไปแล้วนะคะปลากระดีปลาแดกปลาร้าปลากระดีที่ว่าเขาซื้อมาจากกระปุกของนันไทยนะคะเอามาแล้วมาใส่ร่วมกันกับปลาที่เขาเฮ็ดไว้นะคะเพราะเขาต้องการให้มีปลาน้อยปลาใหญ่ผสมกันเนาะ นี่คือปลาที่แม่น้อยเฮ็ดเองตอนที่ ออกจากผ่าตัดมานะคะนี่ โอ้ยว่าสิบ่จับก็ได้จับคือเก่าละอ่ะนี่นะมาสิมีตอนประมาณนี้อืม มันก็จะมีแต่ความเข้มยังบ่ได้ความนัวนะคะ แม่น้อยก็เอาปลาแดกปลากระดีที่มีขายนำร้านไทยเอามาผสมกับปลาแดกเฮาเฮ็ดนะคะ ให้มันนัวนวลใส่กันมันก็จะมีความเข้มมากมายบาดเขาก็จะมาปรุงนะคะ <coughs> ปรุงโดยการแม่น้อยจะตักน้ำปลาแดกนี่ออกนิดนึงนะคะ ให้ปลาแดกค่อยสับไปสับมานะคะ ตักน้ำปลาแดกที่เฮาเฮ็ดไว้น่ะยังบ่ทันได้ปรุงออกมาไว้นิดนึงนะคะเพราะสิปรุงให้มันมีรสชาติ ตอนนี้มันจะมีแต่เข้มกับอันนัวนะอันนัวนิดๆนะคะอ่ะเข้มเข้มแต่ยังบ่มีรสชาติที่อันนั้นแต่ว่านัวอยู่ค่ะแต่ยังบ่ได้แซ่บปานใดนะคะ เนี่ยก็จะตักเอาน้ำปลาแดกที่เฮาเฮ็ดไว้ออกมาก่อนเพื่อเอาสิปรุงให้มันได้กินเบิดทั้งกระปุกนะคะ อันนี้เสียมาไว้จะใส่ ตำใส่แกงนี่แหละ เสร็จแล้วแม่น้อยก็จะใส่เป็นผงชูรสนะคะเข้าไป ผงนัวนะคะไม่ใส่ก็ไม่อร่อยนะคะใครบอกว่าไม่กินผงชูรสแล้วอร่อยแล้วแต่นะคะแต่แม่น้อยบอกอร่อยนำนะคะ บักนัดเท่าค่ะใส่ลงไปให้เนื้อปลามันแดงนะคะ บักนัดแม่น้อย หั่นให้เบิ่งแล้วนะคะเอาแต่แกนนะคะแกนติดเนื้อนะคะ บักนัดคืออะไรบักนัดคือสับปะรดนะคะ นี่ค่ะ แม่น้อยก็จะเอาใส่ กระป๋องเก่านำนะคะสับปะรดนะใส่กระป๋องเก่าด้วยก็ได้นะจ๊ะมันจะได้แดงนะคะกระป๋องที่เรากินอยู่นำนะคะที่เหลือจะไปเฮ็ดอย่างอื่น อันนี้คือกระป๋องที่ปรุงแล้วเห็นไหมคะนี่คือบักนัดที่แม่น้อยใส่ไว้นะคะปลาแดกมันสีหอมนะคะ เนี่ย กินได้นะคะกินได้นะคะเอามาใส่พริกป่น บีบอ่าพริกป่นแล้วก็ใส่อันใส่พริกป่นใส่ผงชูรสเนี่ยกินกับข้าวแซ่บนัวเหมือนแบบ แซ่บนัวเหมือนอันนั้นเลยนะคะ อืม อร่อยนัวเหมือนปลาร้าเลยนะคะเห็นไหมคะใส่เพิ่มลงไปเรื่อยๆให้แซ่บนะคะ กระปุกที่กินประจำซุมือก็จะใส่ไว้อย่างสี่นะคะ คนนะคะให้มันเข้ากัน แล้วก็จะคนให้มันลงไปข้างล่างนิดนึงนะคะ วันนี้เล่นปลาแดกหอมเบิดบานนะมื้อนี้ปลาแดกข่อยบ่ต้องห่วงพี่น้องเอ้ย ล้างปลาแดกก็บ่ออกนะคะ ค่ะใส่ผงชูรสลงไปแล้วค่ะ โยงให้มันเข้ากันที่นี่น้ำปลาแดกเข้ามันจะเข้มอย่างเดียวบ่ล่ะคะ น้ำปลาร้าเรามันจะเค็มอย่างเดียวเราจะทำให้มันอร่อยได้แบบไหนนี่นะคะ น้ำมันยังไหลอยู่นะคะน้ำปลาแดกน้ำมันออกจากป่าเฮานะคะมันหมักแล้วนะมันมันน้ำมันไหลนะคะ น้ำที่หมักไว้แล้วนะมันมันเยอะมากนะคะเราก็จะตักน้ำออกอีกนิดนึงนะคะ เพราะน้ำปลาแดกมันเยอะเยอะเยอะเดี๋ยวจะปรุงแล้วมันจะไม่เค็มข้น เดี๋ยวออกอีกนิดหน่อย อ่าจากนั้นเราก็จะใส่นี่เลยค่ะ ขออนุญาตนะคะแกะน้ำบูดูนะคะน้ำบูดูคืออะไรคะน้ำบูดูคือน้ำหมัก ปลาชนิดหนึ่งปลาของคนภาคใต้นะคะของทางภาคใต้นะคะน้ำบาดูน้ำบูดูเดี๋ยวมาถามกว่าอีกนี่ค่ะขวดน้ำบูดูนะคะเพราะว่าทำให้ดูแล้วหลายคนมาถามน้ำบาน้ำบูดูคืออะไรอีกก่อนวะ น้ำบูดูก็คือน้ำมัก น้ำมักปลา มีวิธีการทำแบบพี่น้องทางภาคใต้นะคะ น้ำบูดูนี่ ใส่น้ำบูดูลงไปค่ะ มันจะเพิ่มความนัวและความแซ่บนะคะ น่าจะใส่ไหเกาไปน้ำ นี่ นี่ เรียบร้อย นี่ค่ะคือปลาร้าที่เราปรุงแล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็จะมักทิ้งไว้โดนบ่โอ้ยขันใส่จังสี่ไปแล้วนี่อาทิตย์หนึ่งเด้อค่ะมาเปิดโหลดไหปลาแดกเฮ้า อร่อยน่ากินเลยทีนี้กินได้แล้วปลาแดกนี่กินได้แล้วนะคะถึงว่าปรุงก็กินได้แล้วแต่ว่าหน่อยอยากปรุงให้มันอร่อยยิ่งกว่าเก่าให้มันโหนงให้มันบ่แม่นมันโหนงให้มันนัวนะคะ อ๋ออ๋อตกใส่เสื้อข่อยอืม พอใส่น้ำบูดูลงไปมันจะได้รสชาติเข้มข้นพอดีเลย แล้วก็ใส่บักนัดลงไปเดี๋ยวบักนัดมันจะไปเห็ดปฏิกิริยานะคะ เดี๋ยวสับปะรดจะไปทำปฏิกิริยากับปลาร้าเราให้ปลาร้าเรามันแดงสวยนะคะ ขออนุญาต เอากระดาษจุบน้ำมาเช็ดปากขวดมานิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเลอะเทอะเปื้อนเปื้อนมากนะคะมันไม่สวย เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้เองนะจ๊ะ ใส่ตอนปลาแดกลงไปโอ้เอาใส่อันตอนบักนัดลงไป เดี๋ยวอันเดี๋ยวปลาแดกคุณก็จะสวยงามจริงๆไม่โกหก ไม่ได้โม้ไม่เชื่อทิ้งไว้สักอาทิตย์นะคะสีปลาร้าคุณจะเริ่มเปลี่ยนทันทีนะคะ ลองเอาเทคนิคแม่ไหย่น้อยไปใส่ลองเบิ้งนะคะนี่ค่ะการปรุงปลาร้าของแม่น้อยก็เสร็จสับเรียบร้อยนะคะส่วนตัวนี้ก็ไม่ต้องใส่อะไรเพราะว่าเราตักปลาร้าจากถังนี้มาใส่ถังนี้แล้วก็ใส่น้ำบูดูแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ตัวนี้มันหมักเป็นน่านแล้วเห็นบ่นี่ใส่ให้เบิ้งปลาเห็นบ่สังเกตจากบักนัดนะคะที่มันแม่น้อยดักหมักไว้เห็นบ่นี่ เดี๋ยวโอ้ยหลุด นี่ค่ะแม่น้อยหมักไว้เห็นบ่มันจะสีบักนัดมันสิเป็นจังซี่ที่นี่เฮาบ่เบิ่งสีโตปลา นี่ที่แม่น้อยฉีกให้เบิ่งเห็นบ่มันจะแดงงามเห็นบ่คะแดงสวยงามมากนี่เห็นไหม ปลาแดกหอมๆพร้อมนะคะ นี่กับปลาดุอันปลาแดกกระปุกปลาแดก ประจำแม่ไหย่น้อยนะคะนี่ ตัวนี้ก็เหมือนกันเห็นไหม สวยน่าฉีกเหลือเกินนี่นะคะ ตัวปลาจะใสนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ เช็ดปากมันนะคะ ปากมันเลอะ มันไม่สวยอ่ะ นี่ เสร็จแล้วเรียบร้อยสำหรับการแปลงปลาแดกของแม่ไหย่น้อยนะคะ เราเอาไปนำไปใช้ดูปลาแดกนะบ่ได้เฮ็ดเองไปซื้อมาจากตลาดก็เฮ็ดแบบของแม่ไหย่น้อยได้นะคะ ใส่บักนัดลงไปนะคะปลาแดกคุณจะหอมและปลาแดกคุณจะแดงสวยน่ากินนะคะสำหรับน้ำบูดูมีขายในห้างสรรพสินค้านะคะ ลองไปหาดูนะจ๊ะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ